น้องคะป๊าดเกิดอะไรขึ้นล่าสุดนะคะ แฟนคลับจิ้นสนั่น แฟนคลับมีความสุขต่างตกหลุมรักคู่นี้สนั่นหวั่นไหว นั่นเองพี่น้องคะป๊าดหลังจากที่ทางแม่แพรวเนาะได้อัพรูปหรือว่าทางพี่ซันนะคะ ได้อัพรูปนะคะ แฟนคลับบางคนมาคอมเมนต์แบบนี้เยอะแยะมากมาย ในการที่อยากเห็นสองคนนี้ถ่ายรูปคู่กันหรือว่าจับจิ้นสองคนนี้นั่นเองพี่น้องคะแล้วก็เรานะคะดูรู้สึกว่าน่ารักนะ เออ น่ารักแบบรู้สึกว่าแบบยิ้มตามนะพอได้ดูคลิปเพื่อนหรือว่าเพื่อนออกมาไลฟ์สดเนาะก็รู้สึกยิ้มตามในช่วงที่แต่ละช่วงที่ออกมานั่นเองค่ะ แล้วก็ล่าสุดนี้นะคะพี่น้องคะแฟนคลับนะคะ เอามาลงเยอะแยะมากมายแล้วก็หลายเพจด้วยเนาะในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะ เนี่ยบางคนว่าโอ้โห น่ารักมากพระเอกมาปลูกต้นไม้พี่น้องคะเนี่ยแล้วก็มีรูปในตาเนาะอยู่ข้างในการที่บางรูปนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้แฟนคลับบางคนคนนี้ค่ะบอกว่าอ่าก็เป็นอีกผลงานชิ้นของสองพี่น้องพระเอกลิเกกับนางสาวหมอลำค่ะ ร่วมงานกันแบบสร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี ตื่นตาตื่นใจอ่ามีอะไรใหม่ๆมาติดตามก็ดีนะคะลูกชอบน้องซัน ชอบแม่แพรวพราวมากๆ ดูลูกทั้งสองเคมีตรงกัน คงจะมีผลงานชิ้นใหม่มาฝาก เอฟ ซี แน่ๆเลย ใครจะคิดอะไรเราไม่รู้หรอกนะคะ ร่วมงานกันสบายใจห่วงค่ะแม่อ่าเนี่ยรักมาก เยอะพี่น้องขาเยอะ ถ้าอนาคตข้างหน้าจะเป็นเนื้อคู่กันมันไม่ผิดนะคะ เพราะว่าโสดทั้งคู่นั่นเองพี่น้อง แล้วก็เรื่องราวนี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวที่แฟนคลับนะคะพี่น้องขาเหมือนกับว่าชอบชอบในโมเมนต์นี้กับทางพี่แพรแล้วก็พี่ซันเนาะชอบโมเมนต์นี้เนาะถ้าใครไม่ชอบหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ เลื่อนผ่านไปเลยแล้วก็ใช้ถ้าอยากดูอะถ้าจะดูใช้คำพูดที่สุภาพคำพูดที่คิดก่อนที่จะนำมาสื่อสารนำมาให้คนได้เห็นกันว่าเจ้าพิมพ์จังสีเดอร์นั่นเองค่ะว่าแฟนคลับก็คืออินตามเนาะชอบในคู่นี้เป็นอย่างมากเราคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ ได้เห็นก็ชอบในมุมนี้ความน่ารักของทั้งสองคนนั่นเอง แต่ว่า เอฟ ซี บางคนค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าใจเนาะแบบเออพ่อได้แซวพ่อได้หัวมวนน้ำเพลินแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนาะทางแม่แพรบอกว่าเออเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันนะไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนแฟนคลับว่านะนั่นแหละพี่น้องค่ะแล้วแฟนคลับแต่ละคนก็แบบว่า พูดในนามคู่จิ้นกันละเนาะเพราะว่าโอ้โหถ่ายรูปอะไรก็ตามแต่ละเคมีเข้ากันเป็นอย่างมาก ถึงกับมากเลยทีเดียวค่ะไปดูโอ้โหให้การสัมภาษณ์หรือยังไงก็ตามแต่หรือว่าแม่แพรวโพสต์รูปคู่นะคะแฟนคลับก็คอยให้กำลังใจคอยที่จะ มาชื่นชอบชื่นชมอันนี้คือเป็นสัมภาษณ์ค่ะพี่น้องคะ
มีโอกาสนี้นะคะ
อาจจะเบาค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็รู้สึกว่าให้การสัมภาษณ์ที่น่ารักมาก แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ บางคนค่ะบอกว่าทั้งคู่คือให้สัมภาษณ์พูดดีมากค่ะ แต่ใดๆเวลาแม่อยู่ใกล้พ่อดอกรักคือนิ่ง เป็นคนละคนเลยอะอ่าพี่น้องแล้วว่าถ้าใครอยากไปดูนะคะ ไปดูได้ที่ทางเพจของ เอฟ ซี แต่ละเพจได้ถ่ายลงแล้วก็ทางแม่แพรวเนาะได้เอาลงในการที่ให้สัมภาษณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ บางคนบอกว่าโอ้ยฉันฟินมาก ยังกระดูซีรีส์เกาหลีเคมีเข้ากันสุดๆเลยค่ะ โอ้โห บอสแพรว บอส บอสซัน ปังค่ะ สวยหล่อ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ หล่อสวยมากสองคนนี้ อ่า เนี่ยค่ะพี่น้อง รอชมผลงานทั้งสองค่ะ ติดตามมากๆเลยดอรอดูเบื้องหลังติดงอมแงมมากค่ะในเรื่องราวนี้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องค่ะ ถือว่าใครอะใครชื่นชอบเหมือนเราไหมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกชื่นชอบในสองคู่นี้หรือไม่ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงเลยณตอนนี้นั่นเองค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กลับไปก่อนค่ะ